เป็นเพศไหน แอล จี บี ที คิว หรือชายแท้
เอ่อเราเป็น แอล จี บี ที คิว
อืมฮะ
อยากแต่งงาน
ฮะ
แล้วก็ชอบ
ฝังตะกรุดคืออะไรอะ
ไงฝังตะกรุดไงตะกรุดร้อยเจ็ดสิบกว่าดอก เดี๋ยวผมจะไปสักหน้า
ฮะ
เอฟ โอ ดี คอแข็งไม่แห้งมีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อี พี ที่สามกับรายการมาดาม Exclusive ค่ะบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมเห็น teaser เมื่อตอนเที่ยงแล้วหรือว่าเห็นปกมาตอนเที่ยงแล้วเนี่ยหลายคนจะคิดว่าอุ๊ยมาสัมอะไรเขาโปรโมทเพลงหรือเปล่าไม่ค่ะวันนี้บะจะเจาะลึกเขามากกว่านั้นเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยค่ะพี่เก่ง
สวัสดีครับ ผมเก่งธชยครับ
ดูสดใส
ครับ
ดูหล่อขึ้นมาพี่เก่ง
ใช่ ไม่รู้ไม่รู้ ต้องให้เวลาเวลาคนชมต้องให้เขาชมเนาะต้องให้คนชม
ไปทำอะไรมาทำไมถึงหล่อขึ้นมา
ก็คุมทุกอย่างลง เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็บวมด้วยอะไรหลาย
ทำไมก่อนอันนี้ปล่อยตัว
ๆอย่าง ไม่รู้ตัว คือคือด้วยงานที่เรารับมั้งมันมันรู้สึกว่ามันต้องใช้พลังอ่ะเป็นบ้าเวลาแบบเออเวลาเราเหนื่อยก็เออกินดีกว่าว่ามันจะได้นอนหลับหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วพอมันสะสมมากๆปุ๊บเฮ้ยมันก็บวกไปเรื่อยๆไงแล้วก็ล่าสุดถ้าเกิดใครได้ตามข่าวเนาะที่อยู่ๆก็น็อกขึ้นมาแล้วก็หมอก็ตรวจทุกอย่างแล้วพร้อมกันทีเดียวหมอก็เลยบอกว่าต้องลดแล
เอ่อ energy เป็น อืม อืม เออ จ้ริงเหรอมันคือสัญญาณเตือนหรอพี่เก่ง
วใช่ สัญญาเตือนสัญญาเตือน
ทำไมรอบนั้นถึงน็อกนะ เอาจริงๆน็อกจริงหรือว่า
ก็
marketing
น็อกจริง น็อกจริงน็อกจริงแล้วก็คิดว่าเราอ่ะไม่เคยเข้าโรงพยาบาลที่แบบ เข้าครั้งเนี้ย
แบบจริงจัง
ใช่ ครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิต
หรอ
ที่ที่ตัวเราเข้านะ
มันเกิดมา มันเกิดมาจากอะไรพี่เก่งอยู่ดีๆก็ปุ๊บไปเลย
เขา เออเขาบอกว่าด้วยช่วงนั้นเป็นช่วงเมษาเนาะงานก็เยอะแล้วคราวเนี้ยคือทุกทีมันก็เยอะแหละแต่คราวนี้มันเหมือนสะสมมามากๆแล้วมันถึงถึงถึงเกณฑ์เขาพอดี
อืม อืม อ่า
มันก็เลย ร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็เอ่อช่วงนั้นก็บ้าออกกำลังกายด้วยแล้วก็เอ่อ
เออเออเออ
ทานอะไรที่มันดีท็อกซ์มันก็เลยแบบ
อ่า ไรเรี่ยวแรงเออ
ทีเดียวใช่อะไรเรี่ยวแรงแล้วประมาณนั้นหมอก็เลยแบบ
กลัวไหมว่าจะแบบชีวิตตัวเองจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
กลัว
จริงเหรอ
กลัวเพราะว่ามือเริ่มหงิก
หุย
มือหงิกปากเบี้ยวแต่พอไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกว่ามือหงิกปากเบี้ยวเรานึกว่าเราจะเป็นอะไรนะ
เส้นเลือด
stroke stroke ใช่ไหม
อ่าจะโต
หมอบอกว่าไม่ใช่เป็น panic
อ่า
ซึ่งก็คิดว่า panic จากอะไรอ๋อจำได้แล้วเว้ยในที่นั้นตอนที่มันกำลังจะวูบอะคิดว่าจะร้องเพลงไม่ได้คิดว่าดีดจะเข้ไม่ได้เว้ยมือมันก็เลยแบบมันก็เลยไปนั้นพูดแล้วอาจจะรู้สึกว่า
อ่าอ่าอ่า มันตลก
เออแต่มันเรื่องจริงที่แบบเราคิดว่าจะแล้วจะดีดจะเข้ได้ไหมว่ามันก็เลยกลับมือมันก็หงิกเนี่ยเป็นครั้งแรกด้วยที่ผสม panic แบบนั้น
ก็เลยเป็นที่มาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
อ่ะมาเรื่องถึงเพลงบ้าง
จ้ะ
เลิกประกวดแล้วใช่ไหมคะ The Voice All Star คือสุดท้ายละ หันมาทำเพลงจ๋าเลย
ตอนแรกอะตอนแรกก็คิดว่าอยากอีกนะ
แล้วใครจะกล้าแข่งด้วยล่ะ
<laughs> ไม่ใช่ บางทีก็เป็นแบบเวทีข้างนอกเลยอะไรแบบนี้ไงถ้าเกิดมันมีโอกาสผ่านเข้ามาเรารู้สึกว่าการประกวดมันก็เป็นอีกหนึ่ง
เออ อืม
challenge หนึ่งที่ทำให้เราไม่หยุดพัฒนาไง แต่ถามว่าตอนเนี้ยเอ็นเอียงไปทาง
อืม
ก็อยากจะหยุดแล้วเหมือนกัน ปกติไม่เคยพูดอยากหยุดเนี่ยนะ
อืม
อยากจะหยุดนะ แต่แต่ช่วงก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ไปอยู่กับตัวเองเนาะ ปฏิบัติธรรมแล้วรู้สึกว่าเออจริงๆมันก็มันก็อาจจะถึงเวลาถ้าเกิดหยุดแล้วต่อ คือเรารู้สึกว่าการสร้างงานมันมีได้หลายวิธี แต่การประกวดมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างเสมอไปอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ก็ยังคันอยู่
อืม
ยังคันอยู่
หนูจำได้วันที่ All Star หนูไปจะกำลังไปสัมภาษณ์แล้วพี่เก่งได้ถ้วยพอดีแล้วหนูเดินไปหาพี่เก่งว่า
อ่าฮะ
ได้ลองอีกแล้ว
อ่า
ลองหนึ่งอีกแล้วความรู้สึกมันเป็นไงบ้างพี่เก่ง
อ่า เราว่า ความรู้สึกรองของ All Star กับความรู้สึกรองตอนซีซั่นแรกอ่ะ
ค่ะ อืม
มันต่างกัน
ค่ะ
รอง All Star เป็นรองที่เรารู้สึกว่า มันมันเป็นคนที่เหมือน เหมือน เหมือนอยู่กับรองมามาเสมออ่ะดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เอ่อยินดีกับผู้ชนะ แล้วก็ รู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้เฟล
เออ
แบบท้อหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันมันมันคนละ feel กัน
อืมอ่ะทีนี้มาพูดคุยถึงเรื่องลุคบ้าง
อือฮึ
ทำไมต้องเป็นผมทรงนี้อ่ะไล่มาจากผมก่อน
ผมใช่ไหมมันมาตั้งแต่ตอนประกวด The Voice ซีซั่นแรกเราก็อยากจะคิดทรงผมอะไรที่ที่คนเห็นแล้วจำเลย
ค่ะ ครั้งแรกพี่เก่งคิดเองหรือว่ารายการคิดให้
คิดเอง
จริงเหรอ
ใช่คิดเอง ช่วงนั้นเป็นยุคที่เป็นรอยต่อเมื่อก่อนอ่ะก่อนมี The Voice ซีซั่นหนึ่งอ่ะ มันจะมีรายการหลากหลายรายการซึ่งรายการหลากหลายรายการ
อ่า
เขาก็จะเลือกจากหน้าตาเป็นหลัก
อืม
ถูกไหมแต่คราวเนี้ยพอ The Voice ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราอ่ะหน้าตามันไม่ได้ ดีคือเมื่อก่อนก็เทรนเกาหลีอ่ะเดี๋ยวนี้ก็เทรนเกาหลีแต่เมื่อก่อนก็เทรนเกาหลีมากใช่ป่ะร้องเพลงบ้างได้บ้างแต่แต่หน้าเป็นหลักอ่ะก่อน The Voice มาแต่ The Voice เป็นเวทีที่มีคุณภาพแต่เราก็รู้สึกว่าเราจะวิเคราะห์ยังไงที่แบบให้ตลาดมันเข้าใจว่าแบบเห็นปุ๊บแล้วเข้าใจได้อ่ะงั้นเอาทรงผมแล้วกันทรงอะไรที่มันเห็นปุ๊บ ไม่ต้องคิดเยอะแล้วก็เข้าใจเลยก็เลยเป็นทรงนั้นที่ว่าเป็น
ถ้าปล่อยผมมาจริงๆพี่เก่งผมยาวประมาณไหน
ประมาณนี้เป็นเป็นเหมือนบ๊อบ
ไม่เคยเห็นนะ
ใช่เป็นเหมือนบ๊อบ
เวลาเห็นพี่เก่งตามงานหรือว่าที่ไหนทางโซเชียลอะ
อย่าเลยอย่าเลยมันมันไม่ได้
หรอ เขี้ยวจริงหรือทำหรือยังไงคะหรือแปะ
คนชอบถามกันเยอะว่าเขี้ยวจริงหรือเขี้ยวทำ
เออ
อะไรเดียมันคือเขี้ยวที่ทำขึ้นมา
คือเราจะเอามาแปะตอนไหนก็ได้หรอ
มาเป็นเขี้ยวที่อ่าทุกคนฟังนะครับคำถามยอดฮิตทุกวันนี้ยังมีคนถาม
เออ
เขี้ยวนี้เป็นเขี้ยวที่ทำขึ้นมาที่ถอดไม่ได้นอนกลางคืนก็ไม่ได้ถอด งงปะ
ก็คืออยู่กับเราถาวร
อ่าเป็นเขี้ยวทำถาวร
เขาทำยังไงวะเขาปั้นเหรอพี่เก่ง
ใช่ไม่ใช่ไม่เหมือนวีเนียร์ด้วยวีเนียร์จะแปะถูกไหมแต่อันนี้คือเขาจะกรอผิวผิวฟันเราแล้วเขาก็จะเอาวัสดุเนี่ยมาปั้นแล้วก็มากรออีกทีนึงแล้วก็เนื้อเห็นไหม
อ่า อืม เออ
มันเนียนหมดเลยมันเนียนเป็นสีเดียวกันสีทุกอย่างก็ต้องเลือกจากการวัดสีซึ่งมันเหมือนกับคนที่ทำศัลยกรรมทางฟันนะครับต้องให้หมอเฉพาะทางในการทำ
ใช่ เออ ทำทำไมคะ เอา
<laughs> อยากเป็นยักษ์
หรือว่าแฟนๆเขาอยากรู้
ชอบยักษ์ไงแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นยักษ์มันก็ต้องมีเขี้ยวใช่ป่ะเออแต่ถ้ามีเขี้ยวแบบเนี้ยเคี้ยวข้าวไม่ได้แน่นอนก็เลยเอาเขี้ยวที่อยู่ในโลกปัจจุบันก็จินตนาจินตนาการเอา
เออ เออเออ เออ เรื่องหูบ้างค่ะ
อือฮึ
หูทำไหมเพราะว่าหูไม่เหมือนคนอื่น ข้างซ้าย
เฮ้ยคุณน่ะคุณไปเอาคำถามมาจากไหนเนี่ย
ไม่หนูนั่งมองแล้วหนูอยากจะถามอะไรก็ถามเลย
ไม่คำถามยอดฮิตนะในชีวิตนะเจอทุกวันคนก็จะถามจะมีเรื่องฟันกับเรื่องหู
อ่า เออ
แต่หูว่า หูกลาง
มันไม่ใช่หูกลางปกติมันคือหูกลางเป็น
<laughs> หรอ
signature
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคือคือไม่เข้าใจว่าคนถามทำไมเพราะว่าสำหรับตัวเราเรารู้สึกว่าก็เกิดมาเป็นปกติแต่
ขออนุญาตพูดนะพี่เก่ง
อ่ะฮะ
หนูไม่ได้ลบหลู่นะคะหนูแค่แบบไอ้นี่เฉยๆ
อ่ะฮะ
เหมือนพระพิฆเนศ
หูใช่ไหมมีคนบอกเหมือนกันว่าเหมือนหูช้างอืมแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนหูคนอื่น
ใช่ เออ
แล้วเป็นคนที่ไม่มีติ่งหู
เออจริง
เออเป็นคนที่ไม่มีติ่งหูหูแหลม เวลาผมบอกคนพอคนไม่เชื่อผมก็จะบอกว่าอ๋อก็ตัดติ่งหูไงตัดแต่งหูเอา
แต่มันเป๊ะมาก
แต่จริงๆหูธรรมชาติหูธรรมชาติ
จริงเหรอ
ใช่นี่ไงเออ หูธรรมชาตินะ
อุ้ยเป๊ะจริงเป๊ะจริงเออเลิศว่ะวันนี้มาเจาะใจพี่เก่งเนาะอีกเรื่องหนึ่งดราม่า เรื่อง marketing หรือเปล่าที่ไปจีบใครเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ตามวงดนตรีตามวงอะไรเงี้ย
อืมแล้วแต่คู่อ่ะคือคือบางบางคู่อ่ะ มันก็เป็น มันมันเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมเหมือนเหมือนคู่โฮมอ่ะมันก็ถ่ายคอนเทนต์ช่วงที่ TikTok กำลังมาใช่ไหมเราก็ถ่ายคอนเทนต์ปุ๊บแล้วมันก็ได้เป็นข่าวใช่ไหมอันอันนั้นก็เป็นก็ไม่นับเนาะคือเราก็แจ้งไว้แล้วว่าเป็นน้องในวงอะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่จงใจที่สร้างให้มันเป็นประเด็น
เออ เออ อืมไม่รู้
ก็ก็หลังจากนั้นก็ก็ตาม step ทุกอย่างมันค่อนข้างจะ เป็นตามที่เล่าข่าวเลย
marketing หรือว่ามีความรู้สึก
ไม่ไม่ได้เคยเจอจีบใครเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะตั้งแต่ตั้งแต่เข้าวงการมา
อืม
ถ้าเกิดลองฟังดูข่าวต่างๆที่มันเห็นน่ะมันส่วนใหญ่ก็อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรหมดอืมยังยังไม่มีโอกาสที่จีบเป็นเรื่องเป็นราวไงก็โสดมาตั้งแต่เข้าวงการก็โสดมาตลอด
จริง เอาเลยเริ่มเลย พี่เก่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เป็นเพศไหน แอล จี บี ที คิว หรือชายแท้
อ่าเราเป็น แอล จี บี ที คิว
อืม
ก็คือได้หมด
ค่ะ อุ้ยรายการแรกก็ตื่นเต้นนะอีกแล้ว
จริง จริงจริงๆไม่ใช่แค่ผู้หญิงผู้ชายด้วยนะอย่างอื่นที่มันเป็น
หรอ
เออเพราะเพราะเราเราอะทำงานเกี่ยวกับวงการเอ่อ
บันเทิงอะไรเงี้ยเออก็เจอคนหลากหลาย
บันเทิงเยอะแล้วก็เราเราเราเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในทีมของบางกอกพายที่ที่ร่วมกิจกรรมกับเขาแล้วเราก็จะเห็นเพศที่หลากหลายกว่าที่กว่าที่เราที่เราเคยเห็นน่ะ
เออเออ เออ อืม
ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเพนมากๆกับกับเรื่องเพศครับอืม
แล้วตั้งแต่เข้าวงการมาพี่เก่งบอกว่ายังไม่เคยมีแฟน
อือฮึ
ตอนนี้มีหรือยังนะ
ยัง
คนคุยอ่ะ อ่ะถ้าโกหกนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มบ้านนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก็จะมีคนคุยบ้างนะแต่ปัจจุบันคือไม่มีเลย หรือเราไม่ หรือเราไม่ไม่เปิดรับแล้วก็ไม่รู้คือเวลาเราให้ข่าวรู้สึกว่าเปิดรับได้ใช่ไหมอันนี้คุยกันแบบตรงๆนะ
เออ
ฝั่งเวลาเวลาเราสัมภาษณ์อ่ะเราก็ต้องแบบเหมือนขายของนะว่าอ้าเปิดรับครับผมโสดแต่ตอนเนี้ย
เออได้อยู่แล้วมาเลยเออ
มันเครียดเรื่องอื่นไง
เออ ภาระเยอะ
อคือเครียดเรื่องงานเครียดคือคือมันมีอย่างอื่นที่เราต้องคิดอ่ะ
มันไม่เหงาหรอถ้าตัดเรื่องงานออกหรืองานมันรันอยู่ในหัวสมองตลอด
ใช่มันมันขนาดนั้นเราเรายังรู้สึกเลยว่าคนที่มีความรักแม่งเจ๋งว่ะมีเวลาว่างกว่ากู
ตอนนี้ตอนนี้พี่เก่งอายุเท่าไหร่แล้ว
สามสิบเจ็ดเพิ่งสามสิบเจ็ด
เคย เคยอยากจะมีชีวิตครอบครัวปะ
อยากแต่งงาน
เออ
เรารู้สึกว่า
เมื่อไหร่อ่ะ
ถ้าถ้าเจอคนที่ที่ใช่มั้งถ้าเจอคนที่ใช่เราก็เราก็อยากจะแต่งงานเนาะแต่เราก็อยากทำงานมากกว่า
วางแผนแล้ว เออเขาจะเงินนะเนาะ
เออ
เงินมันแบบ
คือพอมันเป็นรูทีนแบบนี้คนจะรู้สึกว่ามันหาง่ายแต่จริงๆก็ด้วยเศรษฐกิจอะไรทุกอย่างใช่ไหมโลกต่างๆมันปรับไปนะดังนั้นสำหรับเก่งตอนนี้ปากท้องสำคัญกว่าปากท้องสำคัญกว่า
ใช่ ความรู้สึกอย่างอื่นล่ะคะมันไม่มีหรอคะพี่เก่ง
ยังไง
ความเสี่ยวความอะไรเออ
อย่างนั้นน่ะเหรอ ก็ไม่ค่อย
แสดงว่ามันด้านชาเหรอ
คือก่อนหน้านี้มันมี
อืม
ก่อนหน้านี้ประมาณสองสามปีที่แล้วมันยังรู้สึกว่ามันแบบมันยังปกติอะ
อ่า
แต่ตั้งแต่ทำงานเหนื่อยๆรู้สึกว่า
จริงหรือเปล่าหรือพี่โกหก
เออ
พี่ไม่เคยโกหกนะพี่โกหกอันเนี้ย
จริงไม่เคยไม่ไม่ไม่โกหกอืม
หรอ เคยพาแฟนมาที่บ้านไหมคุณคุย
คนคุยอะเหรอไม่มีไม่มี
เออเดี๋ยวจะถามแม่นะ
ไม่มี
อยู่คนละหลังแม่อยู่หลังหนูพี่เก่งอยู่หลังนี้อ๋อ
ไม่อยู่เออบ้านนู้นนอนบ้านนี้ออฟฟิศ
อ๋อ
เออนอนหลังเดียวกันน้องชาย
พี่เก่งไม่อยากมีก็อยากมีแฟนแต่ยังก็อยากทำงานเป็นหลัก
คือถ้าถามก่อนหน้านี้สักสองปีอะอยากมีแฟนอยากมีทุกอย่างเลยแต่พอตอนเนี้ยด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างอะ
อืม เออ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวก่อน
เออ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 
<laughs> เคยเลิกกับคนเพราะทำงานนะเว้ย
หรอ
จริงหลายเคสด้วย
เพราะไม่มีเวลาให้
ใช่บางทีทำงานจนเลิกกันประกวดจนเลิกกันอะไรแบบเนี้ย
เออ เออ
คือบ่อย
เรามีเขี้ยวเงี้ยเวลาจูบมันไม่ลำบากหรอ
ไม่ลำบากแต่อย่างอื่นยังไม่เคยหรอ
กูจะบ้า
หนูสงสัยใช่ไหมเพราะว่ามันหอยอะไร
เออ หนูว่าหลายคนอะสงสัยพอเรื่องเขี้ยวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันจะเพราะมันจะต้องยังไงฮะถ้ามันมีเขี้ยวแล้วมันจะทำไมครับ
หนูไม่เคย
อ๋อ
หนูก็เลยไม่รู้เลยถามพี่เก่งอะ
เพราะถ้าเกิดเรามีปุ๊บมันก็จะขูดเหลืออะไรฮะใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่รู้หนูไหม หนูไม่รู้
ฮะคือก่อนหน้านี้มันไม่ได้ยาวขนาดนี้แต่ตอนยาวขนาดนี้ยังไงอ๋อ
หนูว่าเปลี่ยนเธอแต่มันจะออนไม่ได้เออเปลี่ยนเรื่องคุยทำเบื้องหลังมากยิ่งขึ้น
เหรอ ครับทำเบื้องหลังมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้เนี่ยพอพี่เก่งออกมาทำโซเชียลเยอะๆเองอะไรเงี้ยหลายคนก็บอกว่าอุ๊ยเป็นคอนเทนต์ไปแล้วอะไรที่เก่งชยาทำคือคอนเทนต์หมดเลย
อือฮึ อืม อือฮึไม่เราเราเราเลือกที่จะปล่อยผ่านเพราะเรารู้ว่าคอมเมนต์เอ่อมีหลากหลายมีคนเข้าใจแล้วก็คนไม่เข้าใจ
อืม อืม
นะแล้วก็ยุคยุคเหล่านี้เราว่ามันเป็นยุคปัจจุบันที่เราจำเป็นต้องเจอแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ว่าคนจะพูดถึงในแง่ดีหรือไม่ดีอย่างน้อยๆเขาพูดถึงก็ยังดี
อืม
ถูกไหมดีดีกว่าเราทำแล้วคนไม่พูดถึงเลย
อยากกระแสไอ้วูบอะดราม่าอะไรเงี้ย
อืม
มันบั่นทอนจิตใจไหมพี่เก่ง
กระกระแสเข้าโรงพยาบาลอ่ะไม่ค่อยมีคนว่าไม่จริง
อ่า
วันนี้ยังมีคนถามเลยว่าหายดีแล้วเหรอคะ
เออ
แต่บ๊ะจ่างรู้ไหมว่าการที่พี่เข้าโรงพยาบาลทำให้พี่รักตัวเองมากขึ้นและทำให้เราเข้าใจเลยว่าคนเป็นห่วงเราเยอะมากอ่ะ
อืม จริง
เออคือคือเราก็เคยเห็นใครหลายๆคนเข้าโรงพยาบาลแต่ตัวเราอ่ะเราไม่เคยเจอแบบ คนทุกวัยเลยนะแม้กระทั่งแล้วอยู่ทุกที่เลยเราไปร้านอาหารเราไปวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ทุกคนทักว่าพี่หายดีแล้วหรือยังอะไรแบบเนี้ยโอเคไหมทุกอย่างโอเคไหมทุกคนดูเป็นห่วงเรา
ทุกวันนี้ชีวิตขาดอะไรคะพี่เก่ง
ตอนนี้เหรอ
บ้านสองหลังรถหลายคันมากแม่ก็น่ารัก น้องชายก็หล่อ
เมื่อก่อนเราก็อยากจะ ให้มัน success อีกอ่ะคือคือเรารู้สึกความสำเร็จอ่ะมันมันยังมีได้อีกก็อยากจะแบบเหมือนอย่างที่บอกว่าอยากประกวดหรืออยากทำเพลงอยากอะไรออกมาเรื่อยๆแต่ปัจจุบันอ่ะถ้าถามว่ายังขาดอะไรอีกเหรอ
อืม
อยากทำคอนเสิร์ต
อืมเพลงเข้าเส้นเลือดเลยเนาะ
อืม ใช่ชอบอืม
อย่างอื่นไม่ทำเลยเนาะ
ขายของไง
อ๋อ
ตอนนี้ตอนนี้ชอบการขายของนะเพราะว่าเรามาขายขายครอบใช่ป่ะสิ่งที่เราสิ่งที่ทำให้เราเห็นความสำคัญคือเมื่อก่อนอ่ะ
อ่า
เมื่อก่อนผมจะไม่ชอบการขายของเพราะผมรู้สึกว่าการร้องเพลงกับการขายของมันใช้ทักษะคนละอย่างใช่ไหม
อืม
แต่ช่วงหลังๆอ่ะพอมันเริ่มคุ้นชินกับการขายของประจังรู้ไหมทำให้พี่เห็นอะไร
เนี่ย
เวลาเราขายเวลาเราไลฟ์ใช่ไหมเราจะไลฟ์สมมติเช่นเราไลฟ์หกโมงถึงทุ่มหนึ่งเราก็จะเห็นยอดต่างๆที่เข้ามาแล้ว
อืม
ทำให้เรารู้ว่า เวลาไม่มีค่าว่ะ
จริงเลยอยู่ในอากาศ
ถูกไหมเออเงินอยู่ในอากาศเวลามันมีค่าแล้วก่อนหน้านี้ทำไมถึงปล่อยแบบ
เออ
ให้เวลามันทิ้งไป
อืม
แค่หนึ่งออเดอร์แม่งก็มีค่าในหนึ่งชั่วโมงแทนที่เราจะไปทำอย่างอื่นคุณเข้าใจใช่ไหมเออแล้วก็แล้วก็เลยเห็นว่าเอ้ย
อืม อืม
เฮ้ยเวลามันมีค่าแล้วคนก็จะชอบทักผมมาเวลาผมไลฟ์มาแบบตกอับเหรอไม่ร้องเพลงแล้วเหรออะไรแบบนี้ผมก็จะว่า
เออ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 
หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงคุณ
เออไปฟังหน่อยไปดูหน่อย
ถูกไหมเออหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเพลงก็ร้องงานก็รับอยู่ถูกไหม
เออ
เออของก็ขายเพราะเรารู้สึกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะมันทำได้หลากหลายอย่าง
อืม
มันหมดยุคที่เราจะมาต้อง just เพื่อแบบทำงานอย่างเดียวหนึ่งคนมีหนึ่งอาชีพเก่งเชื่อว่าคนเรามีอาชีพที่หลากหลายนะตราบใดถ้าเกิดคุณเห็นโอกาสในอากาศอ่ะคุณสามารถแบบทำเป็นเงินได้ทุกๆอย่างเลย
เออ เออ
เพราะว่าความสุขของเราตอนนี้คือการทำเพลงความสุขของเราตอนนี้คือการที่เราขายของได้พูดคุยกับคน
อืม อืม
ตอนนี้โอเคแล้ว
อืม
คือแค่อยู่กับปัจจุบันน่ะถามว่ามีความสุขไหมก็คือมีความสุขแต่ถามว่า point ในอนาคตเราไม่กล้าที่จะ วางแผนเหมือนเมื่อก่อนเพราะเรารู้ว่าในปัจจุบันน่ะทุกๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วทั้งในบ้านเรา ทั้งนอกบ้านเราใช่ไหมมันมันทำให้เรา
อืม
วางแผนอะไรไม่ได้เลย แม้กระทั่งพวกเราเนาะสายวงการบันเทิงเมื่อก่อนเรามี year plan ถูกปะใช่ไหมทำงานแบบปีถูกไหมแล้วเราก็จะเริ่มปรับเป็นแบบสามเดือนถูกไหม่
ใช่ ใช
แม่งปัจจุบันแม่งรายอาทิตย์หรือว่าทีรายวันเลยถูกไหมวันนี้หนูจะไปสัมภาษณ์ข่าวคนหนึ่งแม่งมีข่าวอยู่ๆมันแบบแจ็คพอตขึ้นมาดังนั้น
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง เนี่ยวันนี้เราสัมภาษณ์พี่เก่งพี่ วันวันพรุ่งนี้หรือว่าวันก่อนๆต่อไปพี่เก่งอาจจะมีคลิปหลุดก็ได้ใครจะรู้
อืม อ่ะ เหรอ
แต่ส่งให้หนูก่อนนะ
เหรอ
หนูจะมาใส่ชุดรายการ
เพื่อนเสียวอ่ะอย่าดิพูดอะไรแบบนี้ได้ปะ
อย่างพี่เก่งอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เป็นคนมูเตเกี่ยวกับยักษ์หนูว่าพี่เก่งมูหนักเลยแหละเพราะดูหน้าบ้านมีแบบท่านองค์พญานาค
อืม อืม
เคยเจออะไรที่มันน่ากลัวสุดๆไหมพี่เก่ง
คนคนเข้าใจว่าตัวเก่งอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับชอบฝังตะกรุดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าสักสึกอะไรใช่ไหมคนแล้วก็ชอบ
เออเออ ฝั่งตะกรุดคืออะไรอะ
นี่ไงฝังตะกรุดนี่ไง ตะกรุด ร้อยเจ็ดสิบกว่าดอก
ฮะ
ใช่อยู่ในนี้นี่คุณเห็นไหมตะกรุดทองคำแล้วหลวงพ่อเพิ่งเสียด้วยหลวงพ่อเจริญ
ตะกรุดอะไรอะร้อยเจ็ด
อืม ตะกรุดทองคำ
เท่ากี่อันนะ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าดอก
มันเป็นดอกยังไงอะ
ดอกเล็กๆตอกเข้าไปในแขนมี
แหน่ขอดูหน่อย
ตะกรุดแต่ละดอกจะมีพุทธคุณแตกต่างกันของหลวงพ่อเจริญเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเออ
ตะกรุด
มันจะมีดอกหนึ่งชื่อว่าเท้ากอดนาง ดอกเนี้ยตอกเพื่อให้ได้ผัวฝรั่ง แล้วก็มีคนเคยไปทำสถิติแล้วดันเป็นแบบทั้งหมู่บ้านโซนนั้นอะที่ฝังตะกรุดหลวงพ่อเป็นหมู่บ้านที่มีผู้หญิงผัวฝรั่งเยอะที่สุดในประเทศไทยด้วยจริงๆ
มันเจ็บไหมมันเหมือนฝังยาคุมผู้หญิงปะ
ฟังยังคงไม่เห็นฟังไงวะ
ก็คือฝังใต้
เขาเขาฝังยังไงวิธีการฝัง
ก็เป็นยัดเข็มเข้าไปเลย
อันนี้เขาจะตอกปึ๊ก คือเราว่าโบท็อกอะถ้าเกิดคุณรับโบท็อกได้อันนี้ก็โอเคไม่ได้ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
ร้อยสี่สิบกว่าดอก
ใช่เพราะจริงๆแล้วบางอันเบิ้ลนะเช่นแบบสมมติเรารู้สึกว่าช่วงนี้ต้องการใช้สาลิกาอ่าเราก็จะไปเบิ้ลอีกเราหรือบางทีเราขอ
ไปหามาจากไหนอยากไปทำอะไรมาจากไหน
อ่าตะกรุดหลวงพ่อเจริญดังมากๆเป็นตะกรุดทองคำที่ดังในโซนอีสานแล้วก็เอ่อที่โดยเฉพาะที่อุดรนะวัดโนนสว่างแล้วเราก็มีโอกาสมีคนแนะนำแล้วเราก็ลองดูนะลองดูเฮ้ยมันได้จริงๆ เออก็เลยก็พอไปอีกไปไปอีกปุ๊บก็ได้อีกก็มีโอกาสได้กราบหลวงพ่อว้าวมาก
ว้าวมากเลย ตอนนี้มีเพลงกำลังจะปล่อยไหมคะหรือว่ายังไงปล่อยมาแล้วบ้าง
จริงๆพี่ปล่อยเพลงชื่อว่าเพลงปีศาจรัตติกาลปล่อยวันที่สิบมกราคมวันเกิดพี่เองแต่เราก็ไม่ได้ปล่อยเป็นแบบ
อ่า
ด้วยเราวัยนี้แล้วเนาะแล้วจากแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราทำเป็นค่ายเพลงอิสระแล้วอยู่คนเดียวอะทำ เอ็ม วี นึงอะแม่งแบบแพงมากใช่ป่ะเราก็เลย
หลายบาท
ปล่อยเป็นแบบ lyrics video ซึ่งมัน
เฮ้ยแล้วเด็กในค่ายพี่อะ ตอนนี้ยังไงบ้าง
เอาเลยไหมล่ะดราม่า
ทำไมอะมีอะไร ทะเลาะกันเหรอเรื่องเงิน
ไม่มีก็หมดไป <laughs> เด็กหมดตามสัญญาทุกคนก็หมดตามสัญญาก็แยกย้ายไปหมดตามสัญญาแยกย้ายไป
อ๋อ นึกว่ามีเรื่องอะไรเรื่องเงินอะไรแต่เหมือนที่เขามีดราม่ากันเราไม่ค่ายเราไม่มี
ไม่มีไม่มี เด็กก็ไม่มีแต่อย่างอื่นมีแต่พูดไม่ได้
อ่ะเรื่องเพลง เรื่องเพลงต่ออ่ะปล่อยไปเมื่อสิบมกราวันเกิด
<laughs> สิบมกราครับเพลงชื่อปีศาจรัตติกาลก็อืม ก็ชอบอ่าไม่ไม่ไม่ดีไม่มีเหตุผลอะไรเลยก็คือเขียนเองแล้วก็ชอบมากๆแล้วก็ฟังก็ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ชอบมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็
อ่า
เอฟ ซี ก็ฟังก็ชอบกันเพราะว่ามันออกจาก comfort zone เนาะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าอยากทำเพลงอะไรที่ ที่ฟังคนฟังง่ายๆแต่พอทำเพลงเพลงคนฟังง่ายๆคนก็ไม่ได้ฟังกับเราขนาดนั้นไงแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุขเวลาไปร้องเราก็เลยอ่ะงั้นทำเพลงที่ฉันอยากร้องแล้วกันอะไรแบบนี้ก็เลยกลายเป็นเพลงนี้ปีศาจรัตติกาลถ้ายังไม่ฟังไปฟังนะครับ
เออ อืม ค่ะพี่เก่งอยากมีอะไรจะฝากไหม
งานแรก ก็ฝากฝากสินค้าแล้วกันเนาะเราก็มีเพลงต่างๆถ้าเกิดเก่งออกมาก็อยากให้สนับสนุนกันแล้วก็ฝากร้านไข่ครอบของเก่งไข่ครอบคนแดงใบเก่งเชียนะครับอืม
เออ สุดท้ายค่ะตาม ตามธรรมเนียมรายการพี่เก่งหนูไปสัมภาษณ์ดารานักการเมืองหลายคนนะก่อนจบหนูจะให้เขาร้องเพลง
จ๋า อือฮึ อือฮึ
อืม ทีเนี้ย ถึงตัวนักร้องแล้วต้องร้องเพลงปิดจบให้กับรายการหนูบ้างอะไรเงี้ย
โอเค
แต่อยากฟังแนวอื่นที่
ความฝันอันสูงสุดไหมล่ะ เอาจะขำอะไร เอาขำทำไมบ้าจัง
อยาก ไม่เอาแบบยักษ์ไม่เอาเอื้อน
โอเค ไม่เอาแบบเอื้อนเหรอ
เอออ่ะสักหนึ่งบทเพลงกับพี่เก่งทัชยะค่ะ
หนึ่งบทเพลงเหรอครับกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร และชีวิตจะเดินต่อไป ทางไหนด
โลด
ี
ทีนี้เอาเพลงสไตล์พี่เก่งมั้งเพลงพี่เก่งเลย
เพลงพี่เหรอ
เออรัตรัตติการไหมที่เพิ่งปล่อยมาล่าสุดหรือว่าอยากร้องเพลงไหน
โอเค เดี๋ยวลองเป็นพิศาจรัตติกาล
อ่าได้มา มีเอื้อนมีอะไรไหม
มีเอาเอาเอาท่อนเอาท่อนบิดเลยแล้วกันนะโอเค
โอเค เออ แล้วท่อนบิดมีเอื้อนปะ
ไม่มีเอื้อนแต่มันแบบดีแหละ
อ่า
เอาเลยนะ
อ่าแต่ดูอยากได้เอื้อนป่ะ
เดี๋ยวเติมเอื้อนให้ตอนท้าย
โอเค
เดี๋ยวเติมเอื้อนให้ตอนท้ายอ่าเพลงปีศาจรัตติกาลนะครับอันนี้ท่อนบิดนะครับ
เออ ค่ะ อ่าแล้วมันจะออกไทยๆเลยใช่ปะ
เออ เออฟังยังอ่ะโอเค โอเคพร้อมนะ
ค่ะ
เมื่อไฟทำลายความเย็นจนเห็นปีศาจที่อยู่ข้างในปลุกปีศาจของเธอและฉันให้มันทำงานในคืนโหดร้ายบรรเลงบทเพลงที่แสนหวานเต้นรำบนเปลวเพลิงน้ำเงินชานฉันคือปีศาจร้ายที่ถูกสาปรอสักคนที่มาล้างบาปแต่ก่อนจะพ้นคืนนี้ อยู่ด้วยกันในคืนนี้ก่อนอยากให้เธออยู่ตรงนี้ก่อนต่อจากนั้นจะเป็นอย่างไรก็ค่อยว่ากัน อย่าเพิ่งคุยเรื่องของคนอื่นตอนนี้ขอแค่เรื่องเราก่อน ต่อจากนั้นจะเป็นอย่างไรก็ค่อยว่ากันณปัจจุบัน เอิงเฮยนี่ให้เลยท้าย
เอื้อนให้แค่เนี้ย โอ้โหเราฟังตั้งนาน
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอื้อนเป็นแบบมาดามเม้าท์ดีไหมปิด
เออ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 เดี๋ยวหนูจะได้เผื่อไปทำ
โอเคไหม
intro
โอเคแค่ intro นะเราให้แค่เทปเดียวนะคุณห้ามเอาไปตัดต่อเราใช้ตลอดเออหยอกหยอกหยอกได้
เออ ไม่ใช้ตลอด
โอเค feel
ชีวิตเลย อ่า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 
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
เอออ๋อ ยัง ไม่ ดามนะ เมา
ชอบเมามากอะ
ดีไหม
เจ้าของช่องยังพูดไม่ได้อย่างนี้เลย
เหรอ
โอ้
แรงมากเลย
ถ้าสมมติเป็นไอเนี่ย
<laughs>
intro รายการอะ
อืม
กว่าจะเข้าอะเนาะ
เออ
วันนี้สนุกมากได้มาสัมภาษณ์หนูสัมภาษณ์พี่เก่งหลายรอบมากทั้งทำงานที่เก่าเนาะเคยทำงานที่นี่วันนี้หนูได้เจาะลึกพี่เก่งจริงๆแบบอยากรู้อะไรก็ถามเนี่ย
<laughs> อ่ะฮะ อืม อืม จ้ะ
พี่เก่งก็จะมีโกหกบ้าง
ใช่ตามภาษาปกปิดปกปิดใช่มีปกปิดบ้าง
เออเรื่องแฟน เออเรื่องแฟนเนี่ยตัวดีเลย
ใช่เพราะว่าว่าจ่างรู้โลกรู้ไง
โอเคค่ะวันนี้ขอขอบคุณพี่เก่งมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะก็วันนี้เนี่ยสัมภาษณ์พี่เก่งได้อะไรไปไม่มากหรืออาจจะไม่ได้เลย
<laughs> ครับ <laughs>
ได้อะไรไปไม่มากก็น้อยนะคะเพราะว่า
ครับผม
อย่างอย่างเรื่องเที่ยวเรื่องหูเรื่องความรักเรื่องเพลงเงี้ย
อืม
นี่เห็นตามข่าวตลอดแล้วก็คนแบบเอาไปพิมพ์เมาส์กันตลอดอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
ก็สามารถรู้ได้เลยเทปนี้นะคะถ้าใครจะเอาไปเขียนข่าวให้เครดิตด้วยแล้วก็เขียนตามที่พี่เก่งพูด
ครับ อ่ะ ครับผม
ห้ามดัดแปลงนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าจะคัดไปลงโซเชียลอะไรเงี้ยก็คัดอย่าให้ทัวร์ลง
ครับ อ่าฮะ
ให้เขากระจ่างนะคะบอกบอกเลยว่าเทปนี้สำคัญมากๆติดตาม
อ่าฮะ ครับนะครับ
พี่เก่งได้เลยทุกช่องทางนะคะโซเชียลนะคะ search ไปได้เลยค่ะเก่งธชยเพราะมีอยู่คนเดียวในประเทศไทย
ครับผม ใช่ครับ
ลุคนี้ผมนี้เขี้ยวนี้คนเดียวในประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะย้ำอีกรอบค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้กันค่ะวันนี้ป้าจ๋าต้องลาไปก่อนแล้วก็พี่เก่งก็ต้องลาไปด้วยหรือว่าไม่ลา
ครับ ลาสินะฮะ
ลาไปด้วยเนาะต้องลาไปก่อนเนาะลาไปแล้วนะ
ครับใช่แล้วลาแล้ว
มีไม่มีอะไรฝากแล้วเนาะ
อยากฟังอะไรไหมแม่น้องเนาะเออเดี๋ยวแล้วเออเออเออให้เขาคิดให้เขาอะไรต่อไง
ไม่เออให้เขาไปคลิกฟังเอา เออ
อืม
ลาไปจริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะอ่ะมีอะไรฝากอีกไหมคะพี่เก่ง
เดี๋ยวผมจะไปสักหน้า
ฮะ
ผมอยากสักหน้าผมค้างคาใจมาหลายรอบแล้ว
หรอ
เออแต่ไม่มีใครให้สักเลยพี่ให้ผมสักไหม
เฮ้อ นี่หล่อแล้วพี่เก่งนี่ลุคนี้หล่อแล้วเนี่ย
จริงเหรอ คือ คนพอจะสักอ่ะคนก็ห้ามใช่ป่ะแต่ก็ตอนแรกเลิกคิดแล้วตอนนี้ก็อยากอยู่นะชอบไหม
ทั้งหน้านะ
ครึ่งหนึ่งไง ชอบไหม
โอ้ยพี่เก่งอย่าทำอย่าเออไปเพ้นเอาสิ
เหรอ เออลองดู
เออเผื่อแบบเราไปงานท่านทูตงานอะไรอย่างงี้ไง
เออเออใช่ใช่ใช่โอเคโอเค
เออ
ไม่ก็ถามไงว่าอะไรค้างคาใจก็อยากฟัง
ที่เนื้อหารายการเราสนุกแล้วก็ดีๆแบบนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่สปอนเซอร์ใจดีอย่าง เอฟ โอ ดี ค่ะผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คนคอแข็งไม่แห้งค่ะเหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับนักดื่มทุกท่านเลยค่ะตื่นเช้ามารับรองไม่มีแห้งจะเป็นเช้าที่สดใสของทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ เอฟ โอ ดี นะคะสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ เอฟ โอ ดี ผลิตภัณฑ์ดีๆที่มาดาม Exclusive เลือกใช้ค่ะ